โอเคนะครับ สวัสดีครับนะ พี่ๆน้องๆนะครับนะวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ หลวงพ่อเงินกู่วัดขวางนะครับ เช่นเคยเนาะอ่ะวันนี้นะครับจะมี พิมพ์นะครับ พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตานะครับ เห็นไหมฐานบ่อทองคำนะครับนะ อ่าเอามาให้เปรียบเทียบกันสององค์นะครับวันนี้นะครับที่ได้มาเนาะ โอเคนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ กู่วัดขวางเนาะนะครับ ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ประมาณ สอง อ่า สองสี่ห้าสองนะครับ ถึงสองสี่หกสองเนาะนะครับนะ บรรจุกรุไว้ที่วัดขวางเนาะนะครับ ใต้ฐานเจดีย์นะครับนะ อ่า และหลังมานะครับ พบ พบกุหรือว่ากุแตกนะครับ ประมาณ อ่า สองห้า สองห้าสองสี่หรือสองห้าสองห้านะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับ มาดูอย่างแรกนะครับหนึ่งพิมพ์นะครับ นะทำไมถึงเรียกว่าฐานบ่อทองคำนะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะนะครับนะ นี่นะครับนะบริเวณนี้นะครับ จะมีตุ่มเม็ดเล็กๆอยู่นะครับนะ นี่นะครับนะ แล้วก็พิมพ์เป็นขี้ตานะครับ ด้าน ตรงดวงตานะครับนะดวงตา ทางซ้ายของท่านเนาะนะครับมามาดู อย่างแรกที่พิจารณานะครับ ให้พิจารณาความ เก่าก่อนเลยนะครับนะความเก่านะครับอ่ะดูนะครับช้าๆเนาะ ความเก่า นะ หนึ่งความเก่านะครับ โลหะนะครับสอง สนิม นะครับ สนิมต่างๆนะครับ และสามพวก คราบขี้เบ้านะครับคราบขี้เบ้าต่างๆเนาะนะ นะครับ ความบอบช้ำต่างๆนะครับ มีหรือเปล่านะ และ สำสำคัญนะครับก็คือตะไบเนาะ อ่าอีกอีกองค์หนึ่งนะครับ ให้ดูอีกองค์หนึ่งเนาะ อ่าดูนะครับ อ่าดูตะไบ อ่ะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนาะ คราวนี้นะครับ ให้ดูองค์แรกก่อนเลยนะครับ พิจารณาองค์แรกเนาะนะครับอ่ะมาดู หนึ่งนะครับ พวก ความบอบช้ำต่างๆนะครับ นะความบอบช้ำนะครับ นะมีไหมนะครับ ความบอบช้ำเนาะ ความบอบช้ำโลหะนะครับ โลหะ ต้องสีไม่สดแล้วนะครับอ่านะครับ มา โลหะต่างๆนะครับนะ โลหะความบอบช้ำนะครับ ผิวเรียบตึงหรือเปล่านะครับ เห็นไหม พระหล่อกุวัดขวางนะครับทั้งหมดเนาะจะเป็นพิมพ์ เบ้าประกบเหมือนกันนะครับนะ ใครที่เจอพิมพ์ที่แบบเอ่ออาจจะเป็นพิมพ์หยอดหรือว่าพิมพ์ทุบอะไรเงี้ยนะครับนะให้ตีไปเลยว่าเก๊นะครับตีไปเก๊ก่อนนะครับอ่า น่ามาดูนะครับ นะพวกสนิมขุมลึกต่างๆนะครับ นะดูรอยตะไบนะครับ แม้ก้านช่อนะครับนะรอยตะไบจบไหมครับเห็นรอยตะไบแบบนี้ นะครับ อ่า ไม่มีความคมอยู่แล้วเห็นไหมครับ นะไม่มีความคมเลยนะครับ จะสังเกตได้เนาะนะครับและ องค์นี้สวยนะครับนะสวยเพราะว่าหนึ่ง เห็นไหมครับความบอบช้ำเนี่ยเต็มองค์เลยนะครับ นะพิจารณาง่ายมากนะครับองค์นี้ เนาะนะครับ และ <coughs> พวกตามซอกลึกนะครับเห็นไหม ซอกลึกต่างๆเนี่ยนะครับ สนิมเนี่ยไปฝังตัวเลยนะครับหรือว่าฝังแก่นข้างในเอ่อแก่นข้างในโลหะเลยเนาะ นะครับ อ่า พิจารณานะครับส่วนใหญ่พระเก๊นะครับจะทำไม่ได้เนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นะครับ นี่นะครับผมได้มาเนาะนะครับ นี่ อ่ะพิจารณานะครับเห็นไหม ความแตกต่างนะครับหนึ่งเรื่องพิมพ์นะครับเห็นไหมสังเกตนะครับพระเก๊เนี่ยจะ ดูเล็กกว่าดูผอมเพรียวกว่านะครับ เพราะว่าเป็นพระที่เป็นไงครับถอดพิมพ์ออกมานะครับเห็นไหม ดูผอมเพรียวดูเล็กกว่านะครับนะ อ่าแล้วโลหะเป็นไงครับสดใหม่ มากๆนะครับ เห็นไหมเอาดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหม อ่าเห็นไหมฐานเนี่ย ดูครับตะไบนะฮะเห็นไหม ตะไบมันจะวนๆเห็นไหมครับอ่า อ้าวดูนะครับ และมาดูองค์นี้นะครับเห็นไหม องค์เนี่ยแน่นหนามากนะครับหรือว่าอ้วนล่ำเลยนะครับนะพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับองค์นี้เนาะอ่าดูนะครับ ความบอบช้ำเนี่ยพูดได้ว่าเต็มองค์ นะครับ หรือเขาเรียกว่าเอ่อตามุ้นเอ่อตามุ้งตามดนะครับต่างๆเนาะ อ่าดูนะครับเห็นไหมความบอบช้ำนะครับนะสนิมเนี่ยกินไปหมดแล้วนะครับนะเหลือแต่ทองเนี่ยที่มันดันออกมานะครับเห็นไหมเพราะว่าทองเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ติดกับสนิมเนาะแต่ถ้าเป็นทองที่สมัยโบราณนะครับทองมันจะไม่บริสุทธิ์เนาะเพราะว่ามันผสมพวกเหล็กต่างๆก็เลยทำให้เกิดสนิมได้นะครับนะอ่ะดู ต่อไปมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์เนาะ นะฮะองค์นี้นะครับเห็นไหม พูดได้ว่าทองนะครับนี่เห็นไหมมันจะดันตัวออกมานะครับ นะ ทองเนี่ยจะดันตัวออกมานะครับและและสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงหัวเข่าท่านเนาะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ นะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่เนาะ สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่า สัญลักษณ์นี้นะครับอาจจะนะ อาจจะตอนที่แตกกุนะครับนะตอนที่แตกกุเนี่ย แต่ละวัดเนี่ยเขาจะแบ่งหลวงพ่อเงินออกไปนะครับแล้วก็ ปั๊มนะแล้วก็ปั๊มหรือว่าต่อโค้ดเนี่ยให้ให้เหมือนว่า เป็นการออกวัดของตนเองนะครับนะเพื่อไปแจกคนอื่นนะครับที่เขามาทำบุญเนาะ เออนะครับประมาณนี้เนาะสันนิษฐานนะครับ องค์นี้สังเกตนะครับหนึ่ง จะผสมพวกทองแดงเนี่ยเห็นไหมครับเยอะมากนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้อันนี้ผมล้างมานะผมล้างให้ดูนะครับนะจะผสมพวกทองแดงแต่นะครับเห็นไหม พวกดินขี้เบ้าเนี่ย ไม่ออกนะครับแน่นมากหนาแน่นมากนะครับ และ สนิมต่างๆนะครับเนี่ย กินเข้าไปในเนื้อพระเลยเห็นไหมครับล้างไม่ออกเลยนะ นอกจากทองเนี่ยเห็นไหมครับที่มันดันตัวออกมานะอ่ะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ ได้เห็นได้ชัดขึ้นเนาะ อ่ะดูครับเห็นไหมครับนะนอกจากทองเนี่ยที่มันดันตัวออกมานะครับ นะนอกนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับสนิมเนี่ย กินเข้าไปหมดเลยนะครับ จะมีทองแดงเนี่ยเห็นไหมครับอ่า ทองแดงเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับองค์นี้เนาะ นะครับ อ่า อ่าแล้วลองมาเทียบกับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับเหมือนกันเลยนะเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ ผิวพรรณ เปล่งปลั่งมากเห็นไหมครับ องค์เก๊นะครับเห็นไหมหรือว่าเขาเรียกว่าองค์ที่ทำ มายุคหลังเนาะ อ่าตามจริงครูวัดขวางก็ไม่น่าจะมียุคหลังนะครับนะน่าจะมียุคเดียวเนาะ อ่ะดูนะครับเห็นไหม ผิวเนี่ยหรือว่าเนื้อพระเนี่ยต่างกันเลยเห็นไหมครับน่าดูใต้ฐานนะครับ ตะไบเห็นไหมครับ ไปทางเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับอ่า และความคมเนี่ยไม่มีละนะครับอ่ะมาดู <coughs> อ่ะโอเคนะครับนะ ศึกษาพระนะครับค่อยๆใจเย็นนะครับนะรู้ผิดนะครับ รู้ผิดรู้พลั้งนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นคนเก่งได้นะครับ ดีกว่า คนที่ ไม่ศึกษานะครับ และไปเช่ามั่วๆเนาะนะครับสุดท้ายเนี่ย จะคืนพระนะครับ ก็โดนหักเปอร์เซ็นต์โดนหักอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ผมก็อ่าวันนี้ก็จะมีแค่ พิมพ์นี้นะครับนะ สัปดาห์เอ่อ ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวจะเอา หลวงพ่อเงินนะพระสังกัจจาย นะพระสังกัจจายมาให้ชมกันนะครับนะโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กด แชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับเห็นว่า มันเป็นยังไงนะมันถูกต้องหรือไม่นะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับนะมาแชร์แบ่งปันความรู้กันนะครับนะโอเคนะครับสวัสดีครับ